นะท่านเคยได้ยินไหม พระกำกำก็แพงแล้วอะนะกำแพงเคยได้ยินพระกำแพงไหม นะอุทาหรณ์นะครับเหรียญจอบหลวงพ่อไปรุ่นสอง ทำเทียมเลียนแบบเดือดร้อนนอนไม่ได้ นะที่เพจของวัดกำแพงหลวงพ่อไปบางขุนเทียนมีการโพสต์เรื่องราวเตือนสติพวกทำของเก๊ทำเทียมเลียนแบบว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เมื่อหลายวันก่อนมีคนนำเหรียญจอบหลวงพ่อไปรุ่นสองมามอบไว้ให้แอดมินแล้วบอกว่าเขาขอยอมรับผิดที่ทำเหรียญเลียนแบบจอบสองมาจำนวนหนึ่งตั้งแต่ทำสำเร็จและนำเหรียญมาเก็บไว้ที่บ้านก็มีแต่เรื่องเดือดร้อนจะหลับตานอนก็ทำไม่ได้พอเผลอตาก็เห็นหลวงพ่อไปมาเดินไปเดินมาเต็มบ้านไปหมดเลยมันทรมานเหลือเกินเป็นอย่างนี้ทุกวันคืนจนร่างกายเริ่มซูบผอมแต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรมีคนแนะนำให้มามอบไว้ที่แอดมินเพื่อให้ดำเนินการต่อไป แล้วเขาก็จุดธูปขอขมากลางแจ้งต่อหลวงพ่อไปและให้คำมั่นว่าจะไม่ทำอีกแล้วแต่ส่วนตัวแอดมินคิดว่ามันสายไปแล้วเขาไม่น่าจะกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมอีกแล้วนี่ครับอ่ะอันนี้เป็นเรื่องที่ นะในกลุ่มของ นะของเพจนะครับเพจวัดกำแพงหลวงพ่อไปบางขุนเทียนเขาลงข้อมูลไว้นะครับนะไหนๆถึงเหรียญหลวงพ่อไปแล้วนะครับนะบารมีนะครับบารมีหลวงพ่อไปวัดกำแพงเนี่ยมีมากทีเดียวนะครับพระเกจิชื่อดังฝั่งธนบุรีเป็นที่เคารพและเลื่อมใสศรัทธาของนะลูกศิษย์ลูกหาพุทธศาสนิกชนตั้งแต่อดีตจวบจนถึงปัจจุบันนะครับวัตถุมงคลของท่านเนี่ยล้วนทรงคุณค่าได้รับความนิยมและแสวงหาอย่างสูงในแวดวงนักสะสมพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์นะครับ โดยเฉพาะวัตถุมงคลชิ้นเอก ซึ่งได้รับความนิยมสูงและหาดูหาเช่าได้ยากก็คือเหรียญหล่อหลวงพ่อไปปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เนื่องด้วยเป็นเหรียญหล่อรูปเหมือนรุ่นแรกที่ท่านสร้างขึ้นในวาระที่มีอายุครบ เจ็ดสิบห้า ปี ตามที่ศิษยานุศิษย์ขออนุญาตจัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึก ผู้สร้างหลวงพ่อไป นะจันทสโลนะท่านเกิดเมื่อปีพศ สองพัน สี่ร้อยสาม ตอนเยาว์วัยเนี่ยศึกษาร่ำเรียนกับพระอาจารย์ทัศน์เจ้าอาวาสวัดสิงห์จนปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบหก อุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมาวัดกำแพง โดยมีพระอาจารย์ทัศน์วัดสิงห์เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์พ่วงวัดกกเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์ดิษฐ์ เจ้าวาดวัดกำแพงเป็นพระอนุศาสนาจารย์ ได้รับฉายาจันทสโร ท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาและวิทยาการต่างๆจนมีความเชี่ยวชาญและแตกฉาน ทั้งด้านกรรมฐานวิปัสสนาธุระจากพระอุปัชฌาย์ ด้านกรรมวิธีทำผงอิทธิเจร้อยแปดแล้วก็ทำสีผึ้งจากพระกรรมวาจาจารย์นอกจากนี้ยังได้ฝากตัวเป็นศิษย์และศึกษาวิชาไสยเวทจากพระอาจารย์คง นะพร้อมทั้งศึกษาวิทยาการเพิ่มเติม กับหลวงพ่อเก้ายอด วัดบางปา สมุทรสาครซึ่งล้วนเป็นพระเกจิผู้ทรงพุทธาคมมีชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้นทั้งสิ้น หลวงพ่อไปได้รับตำแหน่งเจ้าวาดวัดกำแพงเนี่ยนะครับต่อจากพระอาจารย์ดิษฐ์ผู้เป็นพระอนุศาสนาจารย์จากนั้นไม่ยอมรับสมณศักดิ์ใดๆนะครับทั้งสิ้นจากความเป็นผู้ทรงคุณที่รักสมถะ เคร่งในวัดปฏิบัติและทรงเมตตาธรรมจึงเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านและประชาชนทั้งใกล้และไกลครับ ท่านมรณภาพเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง สิริอายุเจ็ดสิบเก้าปี ลักษณะนะของวัตถุมงคลเหรียญหล่อโบราณจัดสร้างสองพิมพ์นะครับมีพิมพ์จอบใหญ่และพิมพ์รูปไข่ เหรียญพิมพ์จอบใหญ่ลักษณะพิมพ์ทรงเป็นสี่เหลี่ยมยอดมนคล้ายจอบขุดดินแบบหูในตัว ด้านหน้าตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อไปนั่งสมาธิเต็มองค์เหนืออาสนะชั้นเดียวภายในกรอบเส้นลวดนูนสองชั้น ด้านหลังพื้นเรียบมีอักษรไทยจารึกที่ระลึก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ส่วนเหรียญพิมพ์รูปไข่ลักษณะพิมพ์ทรงกลมรีแบบรูปไข่มีหูในตัวด้านหน้าตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อไปนั่งสมาธิเต็มองค์เหนือฐานอาสนะชั้นเดียวด้านหลังพื้นเรียบจารึกอักษรที่ระลึก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เช่นเดียวกัน พุทธคุณเนี่ยนะครับรุ่นนี้เขาบอกว่าเด่นทางด้าน คงกระพันชาตรีมหาอุดเมตตามหานิยมสมกับคำขวัญว่ามีเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงใครจะมาฆ่ามาแกงไม่ต้องกลัวถึงไหนถึงกันคงกระพันชาตรีดีนักแลครับนี่คือหลวงพ่อไป วัดกำแพงซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่บอกว่ากำแล้วแพงฮะ นะนี่นะครับส่วนเรื่องที่นะที่มีคนทำปิดนะทำเก๊ทำเสริมทำเทียมนะส่วนใหญ่จะเจอในลักษณะอย่างนี้ฮะ นะจะเจอเรื่องราวแปลกๆนะครับครอบครัวผมไปคุยเคยไปคุยกับคนทำพระเก๊เนี่ยนะฮะพระปลอมเนี่ยเขาบอกว่าบางทีไม่ได้ลงกับตัวเขาฮะไปลงกับพ่อแม่เขาลงกับลูกกับเมียเขา นะจะเป็นอย่างนั้นฮะเขาสัมผัสได้เลยว่าบางทีเนี่ยนะไปเกิดไปเกิดเรื่องไม่ดีกับพ่อกับแม่นะครับไม่ได้เกิดกับตัวเขานะอย่างนี้ฮะ นะอย่างนี้เคยมีเรื่องของหลวงพ่อจงที่ผมเคยนะวัดหน้าต่างนอกเคยไปไปฟังจาก นะจากนะ คนที่วัดนะบอกว่าในยุคสมัยหนึ่งเนี่ยตอนที่เขาจะเผาสรีระสังขารของหลวงพ่อจงเนี่ยมันมีลูกศิษย์เนี่ยไปกัดนะฮะ ไปแอบกัดนิ้วของหลวงพ่อจงไว้อะนะแล้วอมไว้ไม่มีใครรู้ฮะนะไปอมนิ้วของหลวงพ่อจงไว้แล้วไม่มีใครรู้ แต่ปรากฏว่าวันดีคืนดีต้องเอามาคืนวัดฮะ ต้องเอานิ้วนั้นนะมาคืนวัดฮะแล้ววัดก็เก็บนิ้วนั้นไว้ คืออยู่ไม่ได้อะนะครับนะอยู่ไม่ได้เพราะของแบบนี้มันไม่ใช่ของส่วนตัว นะคุณจะเอาไปเก็บนะไว้เนี่ยเดือดร้อนฮะต้องเอามาคืนเนี่ยคล้ายๆกันฮะ นะคล้ายๆกันนั้นเรื่องแบบนี้เนี่ยนะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับนะเรื่องแบบนี้นะ ไม่ได้เชียวนะครับนะนี่มาเล่าสู่กันฟังนะครับนะเล่าสู่กันฟังนะเรื่องที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ